สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาจับ3ตัวบนตรงๆด้วยสูตรใน EP ที่ 2 และ EP ที่ 3 ที่ผ่านมา แต่ก่อนจะมาจับเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและเพื่อสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เราไม่รู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทย 56 โชคดีครับ ต่อไปเรามาลองจับกันดูนะครับใน EP ที่ผ่านมาเด่น10หน่วยบนระยะยาว นี่ก็เดินมาแล้วหนึ่งรอบปียังไม่หลุด อันนี้2ตัวบนตรงระยะสั้น นี่หลักร้อยตามสูตรระยะยาว เดินมาเกือบ20งวดแต่ลงสถิติให้ดูเพียงแค่นี้มาลองจับกันดู วิธีการจับ หลักร้อยเด่นสุดคือ7วัดดวงมาที่7 EP ที่3กับ EP ที่2 2ตัวบนตรง สมมติ2ตัวบนตรงกับหลักร้อยมาเอาหลักร้อยคือ7จับกับ8 6 7 8 6จับกับ7 8 7 7 8 7 7 5 6 7 5 6 7 5 7 7 5 7ถ้าสูตร2ตัวบนตรงกับหลักร้อยชน3สูตรไม่หลุด3ตัวบนตรงจะอยู่ใน4ชุดนี้3ตัวบนตรง ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ยังมีสูตรอื่นๆอีกมากมาย ถ้าชอบก็นำไปใช้ ถ้าไม่ชอบก็รอชมสูตรอื่นนะครับ คลิปนี้ไว้เป็นแค่แนวทาง เพียงแค่นี้ โชคดีครับ